แจกข้าวเร็ว
ขอสองกล่องได้ไหม
ได้พี่
เอาน้ำขวด
น้ำอยู่ข้างหน้ารถเลยครับ แจกข้าวเร็ว เชิญเลยครับ น้ำอยู่หน้ารถข้าวอยู่หน้ารถอยู่หลังรถก็มีครับ
ป๋าสองกล่องนะป๋า
เชิญครับ
ครับ ป๋าใจดี น้ำไม่มีพี่
น้ำอยู่หน้ารถครับ โอเคนะโชคดีนะ ครับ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  น้ำอยู่หน้ารถนะครับ มาม่าก็มีนะ ขนมก็มี
ขนมด้วยเหรอขนมที่นี่นะ
เชิญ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  เชิญเลยครับ จะเอากี่กล่องเชิญแล้วนม จะข้าวกี่กล่องเชิญเลยครับ หยิบเลยหยิบเลย หยิบได้เลยเปล่าจะข้าวกี่กล่อง โชคดีนะครับ ครับ